คันนี้เนี่ยจะมีสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตหลังอะไรมาให้นะครับ เจ้าของเนี่ยเขาติดกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับผ่อนไม่ถึง เจ็ดพัน อัลติสเนี่ยเน้นใช้งาน สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะครับที่ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพนะครับ วันนี้เนี่ยจะพามาชมนะครับรถเก๋งไซส์กลางนะครับผมนี่ราคาประหยัดนะครับคันนี้เลย TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบห้า นะครับผมก็คันนี้เนี่ยเลขมาอยู่ที่ประมาณแสนแปดถือว่าไม่เยอะนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยผ่อนไม่ถึง เจ็ดพัน ด้วยบิ๊กให้อยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้เนี่ยออกรถง่ายนะครับจบเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ออกได้เลยนะครับผมมามาดูตัวรถกันนะครับผมคันนี้เนี่ยได้เป็นตัว E นะครับผมก็จะเป็นอาจจะเป็นหน้าเก่าอยู่นะนี่ทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยสองศูนย์เก้าเก้าทะเบียนให้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่พวกนี้อะไรมุมมองเดี๋ยวขัดออกขัดทำให้สปาให้ใหม่หมดเลยนะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับผม มาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะครับผมคันนี้เนี่ยยางเป็นปียี่สิบสองแล้วนะรถปีสิบห้านะครับผมก็ผ่านการดูแลมาเรียบร้อยก็คันนี้เนี่ยจะมีสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตหลังอะไรมาให้นะครับผม ก็ตัว E นะครับ หนึ่งจุดแปด เนี่ยภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมสีครีมแบบนี้นะครับนี่ย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมคันนี้เนี่ยเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ออกได้นะคนเดียวเลยไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้ดาวเพิ่มเติมนะครับผมประมาณนี้นะครับ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองต่อเดือนนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นให้เพิ่มอีก สี่หมื่น บาทด้วยนะสำหรับคันนี้นี่เป็นไงด้านหลังสวยไหม นี่ปีก ducktail แบบนี้เลยครับผมแล้วก็กันชนท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาติดกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรมาให้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูกัน อ่ะ ก็เปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับผมก็นี่ มาดูด้านท้ายกันนะครับผมนี่เป็นไงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มียางอะไหล่มีอุปกรณ์แม่แรงอะไรครบถ้วนนะครับด้านหลังก็เดิมๆนะสีครีมไข่ไก่สวยๆแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับรถคันนี้เนี่ยเอาไปวิ่งงานเอาไปทำอะไรได้หมดเลยนะในด้านหลังกว้างด้วยนะครับผม อ่ะ แน่นอนนะครับอัลติสเนี่ยราคาประหยัดแล้วก็ได้ไซส์ขนาดที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาดูแลง่าย maintenance ง่ายนะแต่ว่าของบริษัทเราเนี่ยหรือว่าร้านเราเนี่ยมีประกันให้อยู่แล้วล่ะครับหลังการขายนะไม่ต้องกังวลนะครับผม มีอะไรดูแลกันได้ตลอดนะครับผมนี่อ่ะมาต่อกันที่ภายในบ้างนะครับผมเริ่มที่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นออโต้ฝั่งคนขับหนึ่งบานนะครับมี central lock ให้นะครับผมส่วนกระจกข้างนะครับผมสามารถปรับไฟฟ้าได้พับไฟฟ้าได้นะครับผมนี่แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction หนึ่งฝั่งนะครับเลขไมล์แสนแปดนะครับนี่หน้าจอเนี่ยเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูให้นี่ กล้องหลังขึ้นเรียบร้อยนะครับผมนี่เจ้าของเก่าเขาติดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ต่อบลูทูธอะไรได้มี ยู เอส บี ได้แล้วก็ที่สำคัญมี map ให้ในตัวด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมภายในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อัลติสเนี่ย เน้นใช้งานละกันนะครับผมออปชั่นอาจจะไม่ได้เยอะมากตัวนี้นะครับ แต่บอกเลยว่ารถเนี่ย เขาวิ่งได้นานนะครับถ้าเกิดดูแลดีดูแลถึงนะ นี่ มาดูกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นเครื่องพันแปดนะครับผมแล้วก็นี่ ตัวสภาพรถนะครับเดิมๆหมดเลยนะ โอเคค่อนข้างสวยอยู่นะครับผมนี่รอยน็อตรอยอาร์คอะไรนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับของเราเนี่ยไม่มีค่าจัดไม่มีค่าโอนไม่มีค่าดำเนินการแล้วนะจบแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยที่สำคัญไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะครับผมใครที่สนใจคันนี้เนี่ย อัลติส หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบห้า นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยใครที่สนใจคันนี้นะครับติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยครับ YouTube Facebook TikTok นะครับหรือว่าหน้าร้านเนี่ยซอยลาซาแปดสิบเจ็ดสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้าบางนากรุงเทพเปิดทุกวันนะครับผมเสาร์อาทิตย์วันหยุดเปิดหมดเลยนะครับใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ